สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ ก็หลังจากคลิป ที่ผ่านมาคลิปที่แล้วนะครับ ก็คิดว่า มันค่อนข้างยาวเกินไปหน่อยสำหรับ คนที่มีอายุและจะตั้งใจฟังนะครับ ฉะนั้นหมอจะมาสรุป รายละเอียดเน้นเนื้อเน้นๆเลยนะครับสำหรับคลิปของ การออกกำลังกาย แบบใดนะครับที่จะช่วย ป้องกัน โรคอัลไซเมอร์ได้นะครับ ควรจะมี องค์ประกอบอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นการออกกำลังกายที่จะทำให้ป้องกันไม่ให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตเนี่ยตามงานศึกษางานวิจัยเนี่ย มันควรจะมีองค์ประกอบแบบใดบ้างนะครับ ซึ่ง เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างยืดยาวไปนิดนึงพูดเรื่อง เกี่ยวกับงานวิจัยที่เป็นหลักฐานทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับ หมอจะมาสรุปคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ งานวิจัยที่ทำติดต่อกันมาหลายปี แล้วก็ทำในคนไข้ 20,000 กว่ารายนะครับ แล้วก็ในผู้ป่วยที่ยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ ติดตาม 5-7 ปีเนี่ยโดยงานวิจัยหลักๆเนี่ยใช้งานวิจัยประมาณ 9 ชิ้นนะครับ เอามารวบรวมกัน แล้วก็คล้ายๆเอามายำรวมกัน แล้วก็วิเคราะห์คนไข้จากสถาบันต่างๆ รวมกันเนี่ย ในกลุ่มที่เราเรียกว่ามีหลักฐานทางการแพทย์ค่อนข้าง หนักแน่นแล้วก็เชื่อได้เนี่ย ก็พบว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็น สิ่งที่จะทำให้ป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ในอนาคตของคนที่ยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ได้นะครับ การออกกำลังกายเนี่ยควรจะมีองค์ประกอบในงานศึกษางานวิจัยเนี่ยอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือว่า 1 ก็ต้องมีการออกกำลังกายแบบจริงจังก่อนนะครับ ก็คือการออกกำลังกายเกิน 15 นาทีต่อวัน และก็เกิน 3 วันต่อ 1 สัปดาห์นะครับ นั้นต้องเน้นอันแรกว่าจะต้องมีองค์ประกอบของ ลักษณะการออกกำลังกายแบบจริงจังก่อนนะครับเกิน 15 นาทีต่อวัน แล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ย3 วันต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ย ในงานศึกษาเนี่ยก็จะเน้นว่า มีลักษณะของ1เดินเร็วๆนะครับ hiking นี่จะเป็นเหมือนเดินลุยนะครับ เดินลุยป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จ็อกกิ้งก็ได้นะครับ biking ก็คือเหมือนกับขี่จักรยานนะครับ เต้นแอโรบิกนะครับ เต้นแอโรบิกก็ได้นะครับ เต้นก็ได้ โยนโบว์ลิ่ง อันนี้คงเป็นลักษณะของฝรั่งครับ กอล์ฟนะครับ ว่ายน้ำครับ ซึ่งถ้าเป็น ของไทยเอามาประยุกต์เนี่ยก็คิดว่าอย่างอื่นก็น่าจะได้ อย่างเช่น จะตีปิงปอง ฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลนะครับหรือกีฬาประเภทอื่นๆเนี่ยที่มีการออกแรงต่อเนื่องเนี่ยเกิน15นาทีเนี่ยก็ได้นะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับ ผ่านจากข้อแรกไปก็คือประเด็นที่2ก็คือ จะต้องมีความหลากหลายของกิจกรรมนะครับทั้งทางด้านที่เป็นกีฬาแบบแท้จริงแบบข้อแรกร่วมกับ สิ่งที่ ไม่ใช่เป็นกีฬาแต่ว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับให้รวมๆกันเนี่ยเกิน4ชนิดกิจกรรมนะครับต่อสัปดาห์ ก็จะถือว่า มีความหลากหลายพอในการที่จะ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับคำว่าความหลากหลายเนี่ยก็คือ1ก็คือกีฬาเนี่ยเราได้พูดไปแล้วใช่ไหมครับ ส่วนที่ไม่ใช่กีฬาเนี่ยในความหมายของงานวิจัยมีอะไรบ้างนะครับไอ้ก็จะมีอย่างเช่น ในฝรั่งนะครับมันก็จะมีเหมือน ตัดหญ้านะครับ มีตัดหญ้ามีการเก็บกวาดใบไม้ตามลานบ้านนะครับมี อันนี้หมออ่านตามงานวิจัยนะครับก็เลยมีไปดูคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับงานบ้านก็ได้นะครับ gardening ก็คือเหมือนทำสวนนะครับ หรือว่าเดินเก็บกวาดนะครับในบ้านแบบต่อเนื่องหรือว่าการออกกำลังกายแบบ general exercise หมายความว่าอาจจะแค่เหมือนกับว่าเดินเร็วเดินแกว่งแขนหรือว่า กระโดดตบjumping jack เป็นเหมือนกระโดดตบบนล่างอะไรเงี้ยนะครับนะคือ เต้นอะไรนิดหน่อยลีลาจริงๆก็น่าจะได้นะครับ เหมือนกับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆถ้าเอามาประยุกต์กับคนไทยเนี่ย ที่เราไม่ได้มีลักษณะเหมือนออกไปทำงานกลางแจ้งได้เยอะเนี่ยก็คิดว่าการ เดินแกว่งแขนเต้นในบ้านนะครับหรือว่าการ เล่นโยคะนะครับกายภาพ ขยับตัวนิดหน่อยย่ำเท้านะครับแกว่งแขนอย่างเงี้ยในบ้านก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็ทำงานบ้านแบบต่อเนื่องที่ออกแรงนิดนึงนะครับเก็บกวาดบ้านอะไรเงี้ยรวมๆกันเนี่ยให้ได้เกิน4กิจกรรมนะครับก็คือรวมกับชนิดกีฬาไปด้วยในข้อ1เนี่ยให้เกิน4กิจกรรมเนี่ยก็ถือว่ามีความหลากหลายพอที่จะป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับ อันที่3ก็คือว่า กิจกรรมในข้อ1ก็คือที่เป็นกีฬาเนี่ย รวมกับกิจกรรมที่เป็นกีฬาและไม่ใช่กีฬาเนี่ยรวมกัน2ข้อเนี่ย ก็จะต้อง มีการใช้แคลอรี่เนี่ยเกิน 1,600 กิโลแคลอรี่ต่อ1สัปดาห์นะครับถ้ามาเกลี่ยง่ายๆเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ250 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าวัดดูเนี่ย เอาข้อ1ที่เป็นกีฬาบวกกับที่ไม่ใช่กีฬาเนี่ยเอามารวมๆกันเกิน4กิจกรรมเนี่ย ก็ถือว่าไม่ง่ายที่จะทำกิจกรรมให้ได้ 250 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ก็คือมันต้องออกแรงหนักพอสมควรนะครับ สมมติว่าไอ้คำว่า 250 กิโลแคลอรี่ต่อวันเนี่ย อย่างเช่นตอนผม วิ่งจ็อกกิ้งเนี่ย ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะต้องใช้เวลาวิ่งเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มๆ ถึงจะได้สักประมาณ 250 กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้น ก็ อาจจะต้องเป็นกิจกรรมที่เป็นกีฬาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างน้อยๆ 15 นาที ต่อวัน 3 วันต่อสัปดาห์ บวกกับกิจกรรมอย่างอื่น ที่เป็นลักษณะไม่ใช่กีฬาก็ได้นะครับ รวมๆกันเนี่ยให้วันหนึ่งเนี่ยได้เกินสัก 250 กิโลแคลอรี่ต่อวัน นะครับรวมแล้วก็ในสัปดาห์หนึ่งก็จะได้ประมาณเกิน 1,600 กิโลแคลอรี่ ก็จะถือว่าครบถ้วนตามงานศึกษางานวิจัยว่าสามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับ คราวนี้ไอ้คำว่าป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้เนี่ยก็ป้องกันได้ถึงขนาด 15-50% เลยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครอยากไปอ่าน ข้อมูลทางงานวิจัยที่ผมพูดไว้ละเอียดเนี่ยก็ให้ไปอ่านคลิปที่ 166 คลิปที่แล้วแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินไป สวัสดีครับ